พระจืดอะกำลังมีเคราะห์ใหญ่
หลวงพี่
ทำไงดีหลวงพ่อ
หมอผีคนนี้เขาชื่อปักเป้า
ฤทธิ์เยอะนักนะมึง
ชาตินี้เขาสร้างกรรมอะไรไว้อะพระจืดจะเป็นผู้รับบาปกรรมนั้นแทน
ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแพะรับบาปชัดๆ
ผิด เขาเรียกว่า พระรับบาป
จะมีวิธีไหนช่วยพระจืดได้บ้างครับหลวงพ่อ
ต้องไปพาเข้ามาที่นี่เพื่อปลดกรรม
ช้ามึงคนเดียวเลยเนี่ย
เสียงกา
เสียงกาดำร้องทักเวลานี้บ่งบอกถึงความบัดสีภายภาคหน้า
แมวดำ
แมวดำผ่านหน้าพาโชคร้าย
ค้างคาว
ฝูงค้างคาวบินมาหน้าใจหาย
นกกาเหว่า
กาเหว่าตาแดงน้ำแห้งก็ตายว้ายทุยลุยช่างทักไอ้เฮียนี่ก็ร้องจริงๆเชียว
จวงอ่ะเป็นรักแท้ของพี่รักแท้ที่พี่จะต้องดูแลให้ได้อ่ะ
รักน้องพี่อย่าหยอด ให้เข้ามากอดเลยได้ไหม
จริงหรือไม่อ่ะ
พวกมึงสองคนไปเปิดโรงแรมมันเถอะพี่
ว้าว
กี้ยังบ่นคิดถึงอีจวงอยู่เลย
ตอนนี้กูโฟกัสกับปัจจุบันก่อนหวายอาบน้ำด้วยกันไหม
นี่ชวน หรือท้าเหรอจ๊ะพี่ปักเป้า
โยมโยม รู้จักหมอผีชื่อปักเป้าไหม
รู้จักสิคะวันก่อนยังเห็นไปสาบานให้ฟ้าผ่าต่อหน้าศาลอยู่เลยค่ะว่าจะไม่นอกใจคนรัก
ให้ฟ้าผ่าเหรอเราผูกกรรมกันไว้เกิดมาชาตินี้โยมทำเวรทำกรรมอ่ะมันก็มาตกที่อาตมานี่ไงไม่งั้นฟ้ามันจะผ่าขนาดนี้เหรอ
ชาติที่แล้วอ่ะหลวงพี่อ่ะรับผมขนาดนั้นเลยเหรอ
สูสีขวัญเลียมทัดเทียมโรมิโอจูเลียตเลยโยม
พี่จ๋า
นี่
ว้าวสวยจังเลย
ไม่จริงหรอกปอป้อสวยกว่าดอกไม้ตั้งเยอะ
เชี่ยขนลุก
หลวงพ่อครับที่ชาวบ้านก็พูดกันว่าพระจืดเป็นลูกพญานาคมันใช่เหรอครับ
ไอ้จ้อยมึงกวนส้นตีนพี่กูป่ะ
ว่าซ่าน
ไอ้เหี้ยพูดได้มึงลิงจริงป่ะเนี่ย
จะเก่งไปแล้ว
เฮ้อกูไม่ได้เก่งแต่กินกล้วยจะลองมวยดูไหมล่ะ